แล้วก็จริงๆแล้วเฌอแตมเขาเป็นนางเงือกนะคะเขาไม่ใช่เป็นคน
เออ ใช่เขาเกิดมาเป็นนางเงือก
เออ
แต่ทีนี้เราอยากให้เขาเป็นคนเราก็เลยถอดหางนางเงือกออก
เออตอนถอดเจ็บมากเลยอะถ้าเกิดเฌอแตมเจอหางปุ๊บเขาจะกลับไปเป็นนางเงือกอีก
เออแล้วเขาก็อาจจะกลับไปในทะเลได้
ห้องนี้นะคะต้องการให้เป็นห้องอะไรบอกเลยค่ะจะเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้หรือจะเป็นห้องนอนก็ได้
จะเปลี่ยนห้องรกนี้ให้กลายเป็นห้องลับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวโยอันนี้เด็ดแม่มีของตกแต่งอีกทีนึงเอ้ยอีกอย่างนึง
อะไรอะ
แม่ลืมต่อไปเนี้ยบ้านเราจะมี ห้องลับในกำแพง
เฮ้ยทำอะไรอะครับแม่ปูเป้
เรากำลังทำกำแพง
ทำกำแพง ในบ้านตรงนี้เนี่ยนะตรงนี้เป็นห้องเก็บของอยู่ดีๆแล้วแม่ปูเป้จะทำกำแพงทำไมเนี่ย
โยอะเราไปดูวิดีโอนี้มา วิดีโอนี้ค่ะ แอบสร้างห้องลับในกำแพงบ้านตัวเองของอาจุมาน้ำหนึ่งเขาสร้างห้องลับ
เหมือนกำแพงบ้านป่ะ
นี่
แต่มันยังไม่เสร็จเนียนเนาะทำไมให้เนียนดีวะ
เขาสร้างห้องลับเขาสร้างกำแพงแล้วทำเป็นห้องลับในกำแพงเราก็อยากมีมั่งไง
เราก็มีห้องนี้อยู่แล้วนี่
แต่มันไม่มีกำแพงบางมันก็ไม่เป็นห้องลับไง
อยากได้ห้องลับแล้วมีกำแพงบังด้วย
ใช่มันจะได้เป็นห้องลับในกำแพง
โหลำบากนะเนี่ยนี่อาจุมม่าทำแม่ปูเป้ลำบากขนาดนี้เลยเนี่ย
แม่ชอบมากเลยอ่ะเห็นแล้วแม่แบบอยากมี ทีนี้ ห้องที่เรามีอยู่เนี่ยนะคะที่จะใช้เป็นห้องลับเนี่ยปกติแล้วเป็นห้องเก็บของซึ่งจริงๆไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยเก็บแต่ของ เอามาทำเป็นห้องลับดีกว่า แล้ววันนี้เฌอแตมไม่อยู่เฌอแตมไปนอนบ้านเพื่อนแม่เลยตั้งใจว่ากลับมาแม่จะเซอร์ไพรส์เฌอแตมด้วยห้องลับในกำแพง
โห
มาดูตอนไม่ลับก่อน
นี่ไม่ลับ นี่ก็คือรก
ห้องรก
<laughs> ถ้ายังไม่ทำนี่จะเป็นห้องรกในกำแพง
ห้อง รก ขอบอกว่าไม่ได้รกให้เรียกว่าของมันเยอะเพราะว่าแม่ก็จัดเป็นระเบียบประมาณนึง
โหนี่คือขยะที่แม่ปูเป้เก็บเอาไว้นะครับ
มันไม่ใช่ขยะค่ะมันเป็นของที่เราต้องใช้ ในยามจำเป็น
โห เฮ้ยมีถ้วยด้วย
เอาแน่นอน
เราเคยได้ถ้วยอะไรมาครับแม่ปูเป้
ถ้วยนี้นะคะเป็นได้ทุกอย่างค่ะ เป็นถ้วยแห่งความหวังหมู่บ้านก็ได
โอ้โห
้ เตารีดก็
โอ้นี่ก็ถ้วย
นี่เตารีด
ถ้วยอะไรครับเตารีด
เตารีดไอ้น้ำนะคะเตารีดไอ้น้ำไม่พอค่ะ
เออ
เครื่องดูดฝุ่น
โอ้โหทุกอย่างอยู่ในนี้
แล้วนี่คิดดูว่านี่คืออะไร
อะไรครับเนี่ย
ที่ปิดท้ายรถ
เอามาไว้ในห้องเก็บของ
เอ้าก็มันต้องเก็บของอ่ะ
เออแต่ไม่อยู่บนรถ
ใช่เพราะว่าตรงนี้อันนี้ไม่ต้องใช้ มีอะไรอีกมีทุกอย่างมาดูดิมีเสื่อมีเต็นท์
โห
มีพรมมีมุ้ง
มีหนู
ไม่มี ไม่มีแม่เข้าบ่อยไม่มี
มีแมลงสาบ
ไม่มี
มีทุกอย่าง
เรียกว่าถ้าเรายังไม่เจอมันไม่มี
จะเปลี่ยนห้องรกนี้ให้กลายเป็นห้องลับ
ใช่ค่ะ
ใช้ประโยชน์อะไรได้ครับห้องลับ
ห้องนี้นะคะต้องการให้เป็นห้องอะไรบอกเลยค่ะจะเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้หรือจะเป็นห้องนอนก็ได้
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
แม่ปูเป้จะทำห้องรกห้องนี้ให้เป็นห้องนั่งเล่นหรือห้องนอน
อะไรก็ได้ที่คนที่เข้ามาในห้องอยากให้เป็นเป็นห้องสมุดก็ได้แล้วนี่มีใครที่ติดตามแม่ปูเป้ตั้งแต่วิดีโอนี้หรือเปล่านี่ทำกล่อง กาชาปองสกุชชี่
ทำเองกับมือ
ทำเองกับมือแม่ยังเก็บไว้อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยเจ็ดแปดปีแล้วเนี่ย
อืม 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 โยก็แปลกใจนะห้องสมุดเนี่ยเข้าไปทีไรเนี่ยนะไม่ค่อยเห็นสมุดนะ
เจอแต่หนังสือ
เห็นแต่หนังสือทำไมเขาไม่เรียกห้องหนังสือ
ก็เพราะว่า มันมีสมุดแต่ซ่อนอยู่
อ๋อ
ต้องไปหาให้เจอเขาเลยเรียกห้องสมุด
อ๋อ ครั้งต่อไปนี่เข้าไปในห้องสมุดนี้ไปหาสมุดนะ
ใช่ไม่ต้องอ่านหนังสือ
เออ
แม่นี้เข้ามาก็มึนเหมือนกันนะว่าแม่จะเริ่มจากตรงไหนดีเนี่ยคือนอกจากหนังสือแล้วนะคะมีของเล่นต่างๆที่แม่เก็บเอาไว้หลายอย่างมากเลยแล้ว
หลายคนคงอยากรู้นะว่าแม่เก็บอะไรในห้องเก็บของเป็นไรครับ
ได้ยินเสียงก๊อบแก๊บ
จิ้งจก
เออตกใจเบาๆแล้วก็จริงๆแล้วเฌอแตมเขาเป็นนางเงือกนะคะเขาไม่ใช่เป็นคน
เออ ใช่เขาเกิดมาเป็นนางเงือก
เออ
แต่ทีนี้เราอยากให้เขาเป็นคนเราก็เลยถอดหางนางเงือกออก
เออตอนถอดเจ็บมากเลยอะ
เออ
เราก็มาซ่อนไว้เพราะว่าถ้าเกิด
เออ
ถ้าเกิดเฌอแตมเจอหางปุ๊บเขาจะกลับไปเป็นนางเงือกอีก
เออแล้วเขาก็อาจจะกลับไปในทะเลได้
ใช่
เราก็เลยซ่อนหางเขาไว้
อืมมีหางตั้งหลายอันเนี่ย
อืม เออ
อันนี้หางตอนเด็กค่ะตอนเด็กๆแล้วพอตอนโตมีหางงอกมาอีกอันนึง
เออ เออ เออ
แม่ก็เก็บไว้อีก นี่
เขาจะมีหางงอกทุกๆหกปีหางใหม่
ใช่
เราก็ต้องเก็บหางเขาไว้
เก็บไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
นี่ค่ะแม่จริงๆแม่เป็นนักมายากลด้วยค่ะ
จริงๆแม่เป็นนักมายากลที่เก็บเฌอแตมที่เป็นนางเงือกมาเลี้ยงนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวเราทำรีวิวห้องเก็บของให้ดูดีกว่าแต่ตอนนี้ทำห้องรกในห้องลับก่อนเอ๊ะ
ได้ ได้
ยังไง
ทำห้องรกเอ้ยทำห้องลับในกำแพง
เออ อ่ะ
เอาแล้วนะแม่จะเริ่มแล้วนะ นี่ค่ะก่อนอื่นนะคะเราต้องขนทุกอย่างออกมาค่ะขนออกมาให้หมดแล้วเราต้องทำความสะอาดด้วย
เออ
เดี๋ยวแม่ขนออกมาหมดแล้วกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ นี่ค่ะเราขนของที่เราไม่ต้องการให้อยู่ในห้องนี้ออกมาหมดแล้ว
เยอะมากเลยนะครับของ
ห้องเล็กแค่นี้ไม่คิดว่าจะใส่ของได้เยอะขนาดนี้
อืม
ไม่ใช่แค่นี้นะโยนนู่น ขึ้นบันไดไปอีก
ตายตายตาย
โอ้ โอ้
โอ้โอ้โอ้โห
โอ้
โหเยอะมาก
ทีนี้ พอของออกไปแล้วนะคะเราก็จะเหลือแต่ของที่เราคิดว่าจะตกแต่งของเล่นอะไรอย่างเงี้ยอยู่ได้ของเล่นข้างล่างเดี๋ยวเราก็จะจัดให้เป็นที่นั่งที่นอนได้เอาอะไรมาวางให้มันน่ารักกุ๊กกิ๊กตรงนี้รกๆเดี๋ยวว่าจะโละออกไปเหมือนกัน
มันมีพื้นที่ให้พอเป็นห้องนั่งเล่นได้จริงๆอะครับเนี่ย
นี่ค่ะเข้ามาดูสิคะเชิญค่ะ
ไหน
ทางนี้ค่ะเชิญค่ะ จริงๆเราสามารถมุดไปในนั้นได้อีกนะคะ แต่ว่าแม่คิดว่าแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ
อาจจะมีหนูอยู่ตรงนั้น
ไม่มีแน่นอน เพราะห้องเนี้ยปิดตาย ปิดตายแปลว่าปิดสนิทนะคะ ปิดสนิท แม่คิดว่าเราจะทำแค่ตรงนี้นี่แหละ นั่งนั่งเล่นได้
นั่งเล่น นั่งเล่นโหแม่แม่ปูเป้ดูคับห้องมากเลยครับ
นอนก็ได้
คืออยู่ได้คนเดียวนะครับห้องนี้
เอ้า ห้องลับสิ ห้องลับต้องอยู่คนเดียว
โอ้โห
แต่พลิกตัวยากหน่อยนะคะ นอนได้แต่ห้ามพลิกตัว แต่สำหรับเฌอแตมน่าจะได้อยู่ไง เวฟ กล้องส่องทางไกล น่ารักไหม อันนี้ก็เอาไว้ในนี้นะคะ เผื่อว่าเดี๋ยวเฌอแตมจะเล่น แล้วเราก็จะมีหน้ากากเอลซ่า ตอนนี้แม่จะเริ่มเอาของเล่นมาจัดสองชั้นนี้ ส่วนชั้นที่เหลือเนี่ย ตรงนี้แม่จะให้เป็นห้องสมุด เอาให้อ่านหนังสือนะคะ ฝั่งนี้เดี๋ยวอาจจะเอาตุ๊กตากับของเล่นมาวาง แล้วก็พื้นเนี่ยน่าจะเปลี่ยนให้เป็นสีชมพูสวยๆซะหน่อย แล้วก็มีความนุ่มนิ่ม เราต้องหาเก้าอี้มาวางตัวหนึ่ง โยใส่เก้าอี้เราจะเต็มปะวะ
นั่นน่ะดิ
อ่ะ เดี๋ยวแม่ไปจัดแบบหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
โอ้โห งดงามมาก
แน่นอน
ดูไม่ออกเลยว่าเคยเป็นห้องเก็บของมาก่อน
ใช่ ยังไม่เห็นนี่ยกเห็นแค่นี้ยกต้องมาดูข้างในก่อน
นี่อะไรเนี่ย มีโซฟา โอ้โห มีที่นอน โอ้โห
มีไฟหัวเตียงเห็นเปล่า
มีไฟหัวเตียง โอ้โห มีผี
โยนี่เอลซ่า
ตกใจหมดเลย
เชิญค่ะ เชิญเข้าในห้องนะคะ จริงๆ ตรงนี้มีกระถางต้นไม้ด้วยนะ
มีกระถางต้นไม้ด้วย
เอ้ยเขาเรียกแจกันดอกไม้
โอ้โห
อุ้ยเดี๋ยวต้องตั้งให้สูงขึ้นหน่อยดีกว่า เดี๋ยวแม่ต้องไปปรับตรงนั้น
เออ
แล้วก็ของเล่นนะคะ อยากเล่นอะไรก็หยิบเล่นตรงนี้ได้เลย
อืม
หรือว่าจะอ่านหนังสือก็คืออยู่ในนี้
เปิดให้ดูหน่อยสิครับ มีหนังสืออะไรอ่านบ้าง
เปิดแล้วก็อาจจะปิดไม่ได้นะคะ โอ้ย
โอ้โหเพียบ
ดิก ใช่ค่ะ มีทั้งหนังสือ มีสาระและ entertain นะคะ เพื่อความสนุกสนาน เลยเข้ามาค่ะ เลยเข้ามาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเกมนะคะ ของเล่นต่างๆ มีไพ่อูโน่ มีบอร์ดเกม มีตุ๊กตาให้เล่นนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ ก็มีพัดลมด้วย เพราะว่าในห้องเก็บของเราไม่ได้ติดแอร์
อ๋อจะได้อยู่ได้
นี่เปิดพัดลม มีโคมไฟด้วยค่ะ นี่เป็นโคมไฟ
อ๋อปิดได้ไหมอะห้องนี้เราเข้ามาแล้วเราปิดห้องได้ไหมอะ
นี่ ปิดได้ค่ะ
ปิด ปิดได้แล้วเราจะอยู่กันสองคนไหวไหมแม่ปูเป้
เอ้ยเอ้ย
เรา อยู่นี่โอ้โหปิดห้อง ปิดห้องโอ้โหตรงนี้ควรจะทำตกแต่งอะไรสักหน่อยไหม
อุ๊ย แม่มีของตกแต่งอีกทีนึง เอ้ย อีกอย่างนึง
อะไรอะ
แม่ลืม เดี๋ยวโย อันนี้เด็ด นี่ค่ะ ด้วยความที่กลัวว่าห้องนี้จะแคบนะคะ เราต้องติดหน้าต่าง
โอ้โหมีหน้าต่าง
อยู่ปุ๊บเหมือน
อยู่ญี่ปุ่น
เปิดมาเห็นภูเขาไฟฟูจิอยู่ตรงนี้เลย
โอ้โห ช่วยให้ห้องนี้ดูกว้างขึ้นเป็นกอง
ใช่
ดูโล่งโอ้โหส่องหน้าต่างออกไป
อ่ะเราควรจะติดอันนี้
อืม
อ่ะทีนี้นะคะ มาดูว่าเป็นห้องนอนยังไงอ่ะเชิญออกก่อนค่ะ
อืม
จะเข้าไปนอน
ค่อนข้างลำบากเลยนะครับตรงนี้
นี่นะคะ เป็นห้องนอนค่ะห้องนอนนอน
เออ นอนไงครับ ปึ๊บโอ้โห นี่อย่างที่บอกนะครับ นอนได้แต่พลิกตัวไม่ได้โอ้โหเป็นไง ห้องนอนหรูๆอืม
เป็นห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่นนะคะเราก็นั่งตรงนี้ นี่ จึ๊บ เล่นของเล่นอ่านหนังสือทำได้ทุกอย่างถ้ามีเพื่อนมา
เออ
เพื่อนมากางเก้าอี้
รับแขกได้ด้วย
รับแขก
โอ้โหรับแขกได้กี่คนครับเนี่ย
รับแขกได้สองคน
เออ
รวมเจ้าของห้องเป็นสามคน
สามคน
นั่งตรงนี้คนนึงนั่งตรงนู้นคนนึง
เออ โอ้โห
แล้วก็เดี๋ยวจะมีโต๊ะเล็กๆมาไว้วางเครื่องดื่มอาหาร
โอ้โหแล้วเพื่อนเขาเข้ามานี้
เป็นห้องอาหารได้
จะแย่งอากาศกันหายใจจนหายใจไม่ออกนะฮะ
เดี๋ยวเราเจาะรูให้ก็ได้อะเดี๋ยวให้หายใจทางรูประตูนะคะล่องประตูนะคะ
แล้วมันเป็นกำแพงยังไงอะในกำแพง
นี่ไงคะทุกคน
มีกำแพง
ไอ้ตกใจอยู่อะ
ยังไง
ต้องมีสิคะกำแพงเลยทำห้องลับในกำแพงอะนี่ค่ะกำแพง
โอ้โหห้องลับในกำแพง
เดี๋ยวแม่แปะเข้าไปปุ๊บเป็นกำแพงเลยใคร ดูออกดูไม่ออกก็ช่วยดูให้เป็นกำแพงเลยนะคะ
นี่โอ้โหนี่ปิดปุ๊บเป็นกำแพงนี่
ไม่มีใครรู้ว่าตรงนี้มีห้อง
เอ อสุดยอดเลย
เป็นไงล่ะ
เฌอแตมจะชอบไหม
ชอบแน่นอน
เฮ้ยมันความรู้สึกเหมือนห้องแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เฌอแตมชอบด้วยนะ
ใช่ห้องนอนแฮร์รี่พอตเตอร์เขาจะอยู่ใต้บันได
ใช่เดี๋ยวไปรับเฌอแตมแล้วให้กลับมาดูดีกว่า
เดี๋ยวมาดูว่าเฌอแตมจะชอบขนาดไหนเฌอแตมเฌอแตมเห็นอะไรแปลกๆปะ
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นอะไรแปลกๆเลยเหรอ
เห็นละ
อะไร
กำแพง
กำแพงตรงนี้เป็นกำแพงมันไม่ใช่กำแพงธรรมดา
ค่ะ
ต่อไปเนี้ยบ้านเราจะมี ห้องลับในกำแพง ฉันต้องกดปุ่ม
ปี๊บ
ปุ่มอยู่นี่ สองปุ่ม สแกนม่านตา เอาม่านตาสองไปตรงนี้ ปืดโอเคเข้าได้ ชวนแน่ๆเอ้ยหยุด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 โอ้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 หยุดหยุดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บ
น่ารักไหมคะ
แทนแทน
โอ้
โอ้
เป็นไง
ห้องเลยค่ะเมื่อกี้ที่จะจะนั่งตรงนี้
ใช่มันเป็นห้องสมุดตรงนี้ห้องสมุดนั่งอ่านหนังสือข้างในนี้มีหนังสือเปิดเบาๆนะคะเปิดเบาๆนะคะ เอลซ่า ลาบูบู
อืม มีของเล่นเยอะเลยค่ะ
เดี๋ยวเปิดให้ เฌอแตมแล้วห้องเนี้ยไม่ใช่ห้องธรรมดานะเป็นห้องวิวภูเขาไฟฟูจิ
ฮะ Oh my gosh
เป็นไง เจ๋งเปล่า
ค่ะ
แล้วนี่ไม่ใช่แค่ห้องสมุดเป็นห้องนอนได้ด้วย
ไหนคะ
นอนเลยค่ะตรงฝั่งนั้นมีไฟหัวเตียงเห็นไหมคะ โอ้นอนได้กำลังดีเลย
กลัวจิ้งจกอะค่ะ
ไม่มีแม่จัดห้องให้เป็นเวลาห้าชั่วโมงไม่มีจิ้งจกสักตัวแม่ไล่ออกไปหมดแล้ว
และต่อไปนี้เฌอแตมก็ไม่ต้องนอนที่ห้องนอนแล้วนะเฌอแตมก็ถูกเนรเทศมานอนที่ห้องนี้
เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์จริงๆด้วย
ดีปะมีห้องนอนใต้บันไดเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ชอบไหม
ทราบค่ะ
อืมชอบอะไรที่สุดในนี้
ฟูจิค่ะ
ชอบวิวภูเขาไฟฟูจิ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้บ้านเราก็มีห้องลับหลังกำแพงแล้ว ชอบวิดีโอแบบนี้หรือเปล่า แล้วอยากให้เราทำห้องแบบไหนอีก คอมเมนต์บอกไว้นะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งนะ วันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ